สวัสดีค่ะ ยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นยูทูบเบอร์มาสักระยะหนึ่ง หรือว่าเพิ่งเริ่มเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือว่าหากว่าทำงานไปสักระยะหนึ่ง แล้วมีปัญหาติดขัดในการทำช่อง พยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แก้เท่าไหร่ แก้เท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้นัดมีคำแนะนำว่าถ้าพยายามอย่างสุดๆ อย่างเต็มที่แล้ว มีความจำเป็นรู้สึกว่าเอออยากจะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ทีม support โดยอยากจะพูดคุยเป็นภาษาไทย ใน YouTube เองก็มีฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ให้เราสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็สามารถที่จะคุยแชทเป็นภาษาไทยได้ วิธีการนะคะ ให้เราไปที่ช่อง YouTube ของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่ตรงรูปของเรานะคะ ขวามือ แล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ไปเจอที่คำว่า Help นะคะ ให้คลิกที่ Help Help แล้วคราวนี้อ่ะก็เลือกอันแรกนะคะ Get in touch ก็คือเราต้องการที่จะติดต่อกับทีม Support ของ YouTube คลิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่าง เขาก็บอกว่าเราจะติดต่อแบบไหน ติดต่อผ่านการแชทหรือผ่านอีเมล บางทีการส่งอีเมลคุยกันมันทำให้เหมือนกับไม่คุยกันไม่รู้เรื่องสักทีนะคะ พยายามแล้วคราวนี้ถ้าเราอยากจะทำแบบแชทก็คลิกไปที่แชท พอแชทแล้วเนี่ยก็มีภาษาให้เราเลือกนะคะ อย่างเช่นถ้าจะเป็นภาษาอาหรับิกเขาก็บอกเลยว่าชั่วโมงทำงาน ชั่วโมงที่จะคอยให้บริการก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หนึ่ง เอ เอ็ม ถึง สิบ เอ เอ็ม พี เอส ที นะคะ แล้วก็เลื่อนไปนะคะ เราอยากจะคุยเป็นภาษาไทย ก็ไปที่ Chat in Thai เวลาในการทำงานก็คือวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัส ห้า พี เอ็ม ถึง สอง เอ เอ็ม นะคะ เอาเราเลือกภาษาไทยค่ะ เลือกภาษาไทยจากนั้นเขาบอกว่าให้ใส่ช่อง ยู อาร์ แอล ของเรานะคะ ใส่ช่อง ยู อาร์ แอล ของเราเลือกช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้เนี่ยก็คือช่อง ยู อาร์ แอล ของเราให้ copy นะคะ copy แล้วก็ paste ลงในช่องนี้เลยนะคะ paste ลงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ paste ปุ๊บ paste เสร็จปุ๊บ ก็กดเริ่มแชทค่ะ นี่นะคะ เขาบอกว่าโปรดโปรดลองอีกครั้งในภายหลังขณะนี้มีผู้เชี่ยวชาญกำลังให้บริการลูกค้ารายอื่นอยู่ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่นัดทำเจ้าหน้าที่กำลังให้บริการลูกค้ารายอื่นอยู่ ก็อาจจะรอสักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยมาทำทีหลังนะคะ นัดแนะนำนะคะ อยู่เมืองไทย ก็ เอ่อเขาเรียกว่าไงเราเลือกคุยกับเจ้าหน้าที่เป็นภาษาไทย แล้วก็ทำแบบที่นัดอธิบายมาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่เขาพร้อมเนี่ย ก็คือสามารถที่จะเริ่มแชทได้ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย นอกจากนี้ในปุ่มของการแชทก็มีให้เราแนบไฟล์รูปภาพ เพื่อที่จะประกอบการอธิบายปัญหาที่เราเจอนะคะ ให้ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ